สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง ครับ
อ่ะเขาด้วยเหรอ
เอาเอาด้วย
อ่าปฏิภาณดอกพยอมหกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสี่ครับ
อันนี้เป็นการ auto scale ความต้านทานนะครับ อันนี้เป็นการ auto scale ความต้านทานย่านย่าน หนึ่ง เค นะครับ โดยที่เริ่มจากศูนย์ครับ เมื่อปรับค่าความต้านทานแล้วจะมีการค่าเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ใช้ตัว ไอ ซี ของตัว สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แล้วก็ใช้ R reference เป็นตัว สิบ เค กับตัว หนึ่ง เค ครับ ก็มาดูตัว coding กันนะครับ อันนี้ก็สถานะเริ่มต้นนะครับ เริ่มย่าน หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ก็จะวัดอยู่ที่ ศูนย์ โอห์มครับ เมื่อเราทำการปรับค่าตัวต้านทานของค่าได้ครับ ก็จะเริ่ม มันก็จะเริ่มวัดค่าได้สูงขึ้นครับ วัดได้จนถึงย่าน สิบ เค ครับผม เนี่ยครับ เมื่อเข้าย่านตัวนี้ก็เข้าสู่ย่าน สิบ เค
สวัสดีครับ ผมนายปณวัฒน์ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง เอ่อผมจะมาอธิบายตัวโปรเจกต์กลุ่ม coding ในส่วนของการสร้าง Ohms Meter โดยการ calibrate วัด แล้วก็แสดงผล Auto Scale ผ่านเอ่อ Serial Monitor นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผล Serial Monitor จะมีการใช้ตัว L ตัวของเอ่อ เอ่อ เอช ซี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ในการ Auto Scale นะครับ ก็ทำการแรกครับทำการ define array count record array size of array size of array ศูนย์ consist ก็คือ con constant initial a in ตัวของ pin เนี่ยเป็น สอง สาม สี่ ก็คือตัว pin ของ A B C ของตัว สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็กำหนดค่าของ analog pin เอ ศูนย์ แล้วก็ calibrate pin เป็น เอ สิบห้า แล้วก็วัดย่าน หนึ่ง เค โอห์มกับ สิบ เค โอห์ม แล้วก็ volatile in ซี เอช ศูนย์ แล้วก็ทำการอันนี้เป็นตาราง calibrate นะครับ ของตัว ohmmeter นะครับ อันนี้เป็นตัวของ หนึ่ง เค แล้วอันนี้ก็เป็นตัวของ สิบ เค ตาราง calibrate แล้วนี่เป็นฟังก์ชันการคำนวณของสมการเชิงเส้นเชิง linear ครับ ก็เป็นการหาความชันนั่นเองแล้วมีการเลือก channel ของตัว สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็กระแสที่ไหลแต่ละ channel แล้วอ่านค่า เอ ดี ซี ของ Auto Scale อันนี้ฟังก์ชัน main ครับ ก็จะแสดง Serial Monitor อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย แล้วแสดงออกค่ามา ก็เดี๋ยวอธิบายข้างล่างนะครับ นะครับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของมาโครนับจำนวนสมาชิกใน array นะครับ ก็ทำการ define array count record array size of array ส่วนด้วย size of จำนวน array นั่นเอง แล้วก็ใช้หาจำนวนของ element ในใน array เช่นมี เจ็ด ค่าก็ได้ เจ็ด กำหนดขาใช้ใช้งานครับ ในส่วนที่ สองครับก็เป็นการกำหนดขาใช้การใช้งานครับ ก็กำหนดค่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ constant int ตัวของ pin เป็น A B C ต่อที่ขา สอง สาม สี่ แล้วก็ analog pin เป็น เอ ศูนย์ calibrate pin เอ สิบห้า กำหนดย่านและตัวแปรครับ ก็ให้ ซี เค หนึ่ง ก็คือเป็น ศูนย์ แล้ว ซี เค สิบ เค เป็น หนึ่ง ก็เป็น low high นั่นเอง แล้วก็ volatile int ซี เอช ศูนย์ ซี เอช หนึ่ง เค คือช่อง ศูนย์ ของ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ย่านต่ำ ซี เอช สิบ เค คือช่อง หนึ่ง ของ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ย่านสูง ซี เอช คือช่องจำนวนปัจจุบัน แล้วก็เป็นการต่อไปเป็นการสร้างโครงสร้างการเก็บค่า calibrate ก็ทำการ float ค่าของโอห์มแล้วก็ unsigned int bit ใช้เก็บคู่ข้อมูลค่าความต้านทานจริง และค่าความต้านทานที่วัดได้จาก เอ ดี ซี อันนี้ตารางตาราง calibrate ย่านหนึ่งโอ หนึ่ง เค โอห์มครับ อันนี้เป็นการ calibrate ย่าน สิบ เค โอห์ม ข้อมูลเหล่านี้มาจากการ calibrate ในห้องทดลองครับ หรือจะใช้ R จริงในการบันทึกค่า เอ ดี ซี นั่นเอง ฟังก์ชันสำคัญนะครับ ก็ทำเช่นการแปลง เอ ดี ซี เป็นโอห์มด้วย linear interpolation float เอ ดี ซี to ohm dot start ohm เอ ดี ซี คูณด้วย table size แล้วก็ int m bit การทำงานครับหาคู่ที่อยู่ระหว่าง table i bin กับ table i บวกหนึ่ง bin ใช้สมการเชิงเส้นก็คือ y เท่า y บวกหนึ่งคูณด้วย y บวกสอง y สองลบ y หนึ่งคูณด้วย x สองลบ x หนึ่งคูณด้วย m bit ลบ x หนึ่งแล้วทำการคืนค่าความต้านทานกลับมา แล้วก็เลือกช่องของตัว สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง select channel ก็คือการเลือกเลือก range นั่นเอง เป็นการเลือก range ว่าจะไปออกด้านย่าน หนึ่ง เค หรือ สิบ เค ในการสร้างรหัส binary สาม บิต เอ ดี ซี เพื่อเลือกช่วงของ ศูนย์ถึงเจ็ด ของ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง อ่านค่า เอ ดี ซี เฉลี่ย int read เอ ดี ซี average int sample long sum เท่าศูนย์ for int เท่าศูนย์ i น้อยกว่า sample i บวกบวกอันนี้เป็นการอ่านค่าหลายครั้งในการลด noise แล้วก็ jitter ของตัว เอ ดี ซี ครับ ต่อไปเป็นส่วนของ setup ครับ การ setup ก็แสดงออกผลออกที่ Serial Monitor ตัว baud rate ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย สำหรับ i เท่ากับศูนย์จนถึง i น้อยกว่า สาม แล้วนับเขา pin mode แล้วก็ self pin i แสดงออก output select channel เอ่อย่าน สิบ เค ส่วนตัว loop ครับก็ทำการอ่านค่า A D C เฉลี่ย สิบ ครั้งครับ int A D C value อ่าน read โดยที่อ่านที่ฟังก์ชัน read A D C average สิบ ช่วงสอบเอ่อช่วงการช่วงการตรวจสอบก็อยู่ที่ช่วงการสลับย่านอัตโนมัติ ก็ใช้ฟังก์ชัน if เอ่อ A D C value น้อยกว่า สามร้อย ก็จะ select อยู่ที่ตัว สิบเค ถ้า A D C value มากกว่า เก้าร้อย ก็ select ไปที่ตัว หนึ่งเค อ่านซ้ำอีก ยี่สิบ ครั้งเพื่อความแม่นยำความ calibrate แล้วก็ float R X ถ้า channel เท่ากับศูนย์ก็ R X calibrate บวก แล้วก็ else ก็ไปอีกอย่าง ก็คือ ถ้าเกิดว่า channel เป็นศูนย์ก็รันตัวของย่าน หนึ่งเค ถ้า channel เป็น หนึ่ง ก็รันตัวย่าน สิบเค นี้ แล้วแสดงผลผ่านทาง serial serial pin range แล้วก็ channel ศูนย์ไหม ถ้าเป็นศูนย์ก็เป็น หนึ่งเค ถ้าเป็น หนึ่ง ก็เป็น สิบเค แล้วก็ print ตัว A D C print value R X ทศนิยมสองตำแหน่งโอห์มหน่วยโอห์มสรุปแนวคิดก็ serial channel นะครับ ควบคุม สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง เพื่อเลือกย่านการวัด read A D C average ครับ อ่านค่า A D C เฉลี่ยหลายครั้งครับ A D C to ohm ครับ แปลงค่า A D C เป็นค่าโอห์มจริงตามตาราง array count record ครับ หาจำนวนข้อมูลในตารางครับ แล้วก็ loop คือตรวจตรวจย่านอัตโนมัติวัดค่าและแสดงผลอย่างนี้ครับ ขอจบอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ